Sis Kitchen by Lactasoy
สนับสนุนโดย Lactasoy เอ็กซ์ตร้า สามร้อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
ปีนี้สาวๆกินเจกันหรือเปล่าคะ นี่ก็ใกล้จะถึงเทศกาลกินเจแล้วนะคะ เทศกาลที่เราจะได้งดเว้นจากการทานเนื้อสัตว์ ซึ่งดีต่อทางสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจของเราด้วยค่ะ วันนี้ซีก็เลยมีเมนูเจนะคะ ซึ่งอุดมไปด้วยประโยชน์จากผักนานาชนิด แล้วก็ประโยชน์จากถั่วเหลืองมาฝากค่ะ กับเมนูนี้สลัดเต้าหู้เจทรงเครื่องค่ะ มาดูส่วนผสมสำหรับน้ำสลัดกันก่อนค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีมายองเนสสูตรเจนะคะ งาขาวคั่ว น้ำสลัดญี่ปุ่นสูตรโชยุ น้ำส้มสายชู และนมถั่วเหลืองตะซอยสูตรเจค่ะ เตรียมส่วนผสมสำหรับน้ำสลัดครบแล้วนะคะ ก็นำส่วนผสมทั้งหมดลงมาผสมให้เข้ากัน มายองเนสสูตรเจค่ะ น้ำสลัดญี่ปุ่นสูตรโชยุ น้ำส้มสายชูค่ะ ตามด้วยนมถั่วเหลืองและซอยสูตรเจค่ะ โรยงาขาวคั่วลงไปนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจัดจานสลัดกันค่ะ ซึ่งผักที่ยิปซีเลือกในวันนี้นะคะ ก็มีร็อคเก็ตค่ะ มะเขือเทศ เห็ดออรินจิ แครอท แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำสลัดที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ มาราดลงไปได้เลยค่ะ เทศกาลกินเจปีนี้ขอให้สาวๆทุกคนอิ่มบุญอิ่มใจกับการทานเจกันนะคะ สาวๆมีเมนูเจอร่อยๆเป็นอะไรกันบ้างคะ เข้าไปแชร์กันได้ที่ Facebook ของ Lactasoy Club เลยค่ะ